สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมเจ็ดบาปกันครับผมก็ตัวที่เราจะเล่นก็เป็นตัวนี้เลยครับผม เอสกานอเดอะวันครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็วันนี้เป็น วันอัปเดตหกดาวเข้ามาครับผม อัปเดตหกดาวม่วงเข้ามานะผมก็ได้ทำการอัพเอสคานอหกดาวม่วงไปแล้วนะวันนี้เราจะมาลองเล่นใน PVP ขั้นสูงกันนะผมก็ใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะโอเคผมไปเริ่มดูกันเลย โอเคผมก็ทีมที่ผมจะใช้ก็เป็นทีมนี้เลยนะ The One เคียวเกาเทอร์เขียวแล้วก็ เดดพีเอสครับผมนะ ก็เป็นทีมที่เมากาวผมนะโอเคไปผมก็จะเด็กอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปนะ โอเคผมได้เริ่มก่อนว่ะ เดี๋ยวตาแรก จัดหนักเลยดีปะ เดี๋ยวผมใช้เคียวเปิดไปแล้วกันนะ ผมจะยังไม่ ผมจะยังไม่อันนี้มันนะ เดี๋ยวรอเดอะวันบัฟสองก่อนเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะรู้เรื่องครับผม โอเคผมได้การ์ดเดอะวันเพิ่มว่ะเฮ้ยมันจะ สุดจัดเกินนะเปล่าเพื่อน โอเคผมมากาเล็กล้าง buff มาตามแน่นอนครับผมต้องล้าง buff แล้วก็ใส่ buff ครับผมนะจะตีหรือไม่ อ่า ตีไหมเอ่ย ไม่ตีว่ะมากาเล็ก แล้วก็ซาริเอลนี่ตีมาโกเทอร์นะ โอเค ตอนนี้นะผมคิดว่า เราเล่นงานโกเทอร์ไปเลยไป โอเคถ้าไม่ตายก็นี้แล้วก็สุ่มไปครับผม ยังไงต้อง ตายสองแสนครับผม แม่แรงจริงๆโอเคเรามาดูกันว่า ขั้นสามมันจะแรงแค่ไหน เรียบร้อย คือแบบโคตรแรงครับผม เฮ้ยฝั่งมันก็เดอะวันมาแต่เวลเจ็ดสิบห้านะ ก็ไม่ต้องกลัวผมเพราะว่าเวลเจ็ดสิบห้าจะมาสู้เวลเก้าสิบได้ยังไงอะใช่ไหมล่ะ บัฟขั้นสองไปครับผม เดอะวันบอกว่าทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง โอเคเล็งไปที่มาการเล็กครับผมแล้วก็เพิ่ม buff ไปที่ เอสคานอผมนะ ดูกันว่า ulti จะแรงแค่ไหน ulti หนึ่งนะเนี่ย ก็คนมันเกลือครับนอกก็ เลยสุ่ม ulti ไม่ได้แล้วก็พุ่งไปสองแสนเจ็ด โคตรแรงครับผม เรียบร้อยโดนตบตายครับผม โดนสะกิดตายเลยฮะ แม่ถือว่าตานี้จบไปได้โคตรจะเร็วเลยครับผมนะ โอเคไปกันในตาที่สองนะ โอเคผมเข้ากันมาในตาที่สองแล้วนะ เจอทีมบันนรกว่ะ มีเอสคานอร์ยืนคู่ด้วย เอาไงดีครับผม ก็ คิดว่านะน่าเราน่าจะ ลอง อันนี้ไปก่อนนะ ทำงี้ไปก่อนนะผมนะ เฮ้ยเอางี้อย่างงี้ โอเคอย่างนี้ไปผมแล้วก็ ทีเดียวที่แล้วก็นี้ผม เพื่อที่มันจะไม่กันมันเล่นเกียร์อันตีนะ โอเคผมการ์ดเดอะวันมาเพิ่มว่ะ ถือว่าชิดชาร์จครับผม เดี๋ยวตาต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะเล่นเป็น จัดการเป็นบันนรกนะ เพราะว่าบันนรกนี่มันมันป่วนจัดครับผมมัน มันโหดเกินไป เราจะปล่อยมันไม่ได้ครับผมนะ เดอะวันก็ปล่อยมันไปเถอะครับ อย่าไปจองล้างจองเวรมาเลย โอเค ในเมื่อมันไม่เปิดบัฟผมก็จะใส่มันไปเลยครับผม ปาบ ทีเดียวเกือบตายครับผม แล้วก็ไงฮะ ตายครับผม ไม่เปิดบัฟอย่างนี้ก็ตายสิครับ ปาบ การ์ดเอคานอร์ขึ้นไหมไม่ขึ้นวางแต่ว่าได้เลื่อนขั้นมานะ ผมก็จะ ผมคิดว่านะเราจะอัพเป็นเอ็กคานอร์ดีที่สุดนะ ไม่ใช่แล้วผม ผมคิดว่าน่าจะอัพเคียวดีกว่านะ แต่เคียวผมมันไม่ได้แรงไงประเด็น เฮ้ยไม่เอาละ หลายใจซะเหลือเกินนะผม โอเคทำงี้ไปนะ แล้วก็ แล้วผมคิดว่าผมเล่นเกตเอ็กคานอร์ไปเลยดีกว่านะ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ไป เอ้ย แม่ผมลืมเคียว อาเธอร์มัน มัน อุ้ยไม่ตายว่ะ ถ้าตายนี่ผมได้ใช้อันติเลยนะ โอเคผมไม่เป็นไรนะ พลาดว่ะพลาดว่ะ แต่บัฟไฟบนหัวอาเธอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะ มันก็อาจจะทำ อันติเราใส่ได้เบา ขึ้นมานะ รอดหรือไม่ ต้องรอดแล้วล่ะเพื่อน เคียวผมว่าน่าจะไม่รอดครับผม เอ็กคาลิเบอร์ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เหลือไว้ทำไมครับผม เฮ้ย <laughs> เหลือไว้ทำไมครับ อ่ะ เหลือไว้ทำไม ผมไม่เข้าใจเลย เนี่ยยังใจดีเหลือ เคียวไว้ผมอีกนะเนี่ย แหม ช่างน้ำใจงามเสียเหลือเกินครับผม โอเค แล้วก็ตีไปครับผม โอ้โห เจาะเกาะไม่แตกเลยนะ แล้วเดอะวันฝั่งมันก็น่าจะตีเป็นที่เคียวนะผมนะ แน่นอนครับผมที่มันจะตีเป็นเคียว แล้วการ์ดเอ็กคานอร์ก็จะรวมผม ผมขอจั่วการ์ดเอ็กคานอร์ให้ได้เยอะๆนะ การ์ดเอ็กคานอร์ต้องเยอะๆแล้วแหละ เฮ้ย แต่ ulti ผมมาด้วยนะ อย่างนี้ มันไม่เหลือผม ผมบอกเลย อ้าว แล้วรวมกันได้การ์ดขั้นสาม สวยที่สวยครับผม โอเค อันนี้ไปครับผม แล้วก็ ตีอันนี้ไป ไม่สนป้องกัน อัตราทนทานเลยแหละ ผมจำไม่ได้ อือหือ ไม่ตายว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ครับผมไม่ตายแต่เบามากๆ แล้วก็ตายไป การ์ดเอ็กคานอร์ไม่ขึ้นเลยวะ ทำอะไรได้เกียร์มออะ ฮะ จะตีตายไหมเนี่ยวันนี้เกียร์มอเฮ้ย อันติมันมาด้วยว่า อันติคือเปิดโล่หรือเปล่าผมจำไม่ ผมไม่รู้นะ แต่โชคดีไปที่เอคานอร์การ์ดผมไม่มีนะ โอเค มาการ์ดเดียวก็ชื่นใจครับผม เพราะเธอหน้าบัฟก๊อตเรามาผมนะ อือหือลดความสามารถได้โจมตีเตะไม่มีปัญหาสำหรับเอ็กคานอร์ผม แล้วก็ภาพบัฟขึ้นมา เลื่อนขั้นไป แล้วก็ตี แล้วก็อันติเกาเทอร์ดีกว่า ผมสองแสนแปด ตบนิ่มๆไปครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะ โอเค ก็ สวัสดีครับผม รับน้องกันเลย